กราบสบายดีเพื่อนซาโมบายดีเจนทุกคนนะวันนี้อยู่กับสองซาโร่โนหนึ่งนั่นเพื่อน โอเคน้องมันนี่ไอจะมาสอนเทคนิคการแบบว่าเฮ็ดในสัญญาณในโคตรแห้งโคตรพอโคตรแม่แห้งเนาะเพื่อนเนาะว่ามันจะมาแห้งสำไรนั่นเพื่อนนะเบิ่งนะสิบเจ็ด เอ็ม เอส นั่นเพื่อนนะโอเคเนาะไอมีวิธีนะเทคนิคเนาะมาเบิ่งเครือข่ายนั่นเพื่อนนะ ก่อนอื่นนั่นเพื่อนเพื่อนๆต้องใส่อินเทอร์เน็ต สองอันก็นอนเพื่อนเนาะเดี๋ยวไอเฮ็ดให้เบิ่งนะ โอเคนอนเพื่อนเนาะ เขาก็ใส่อินเทอร์เน็ต Wi-Fi เห็นบ่เพื่อนเขาใส่ Wi-Fi นะ แล้วก็ใส่อินเทอร์เน็ตหลักของเราเห็นบ่สองอันเพื่อนเดี๋ยวไอ้ mark ให้เบิ่งนะสองอันนี่เพื่อนๆต้องได้เปิดนอนเพื่อนเนาะอินเทอร์เน็ตหลักก็ได้เปิด Wi-Fi ก็ต้องได้เปิดนอนเพื่อนเนาะ เนาะถ้าเขาเปิดปุ๊บแล้วนะเพื่อน เปิดแล้วนะเพื่อนนะฮะก็มาเปิดหมองนี่นอนเพื่อนเนาะโหมดความเร็วนะเพื่อนนะเห็นบ่มันจะมีบอกเห็นบ่เพื่อนๆว่าเปิดความเร็วอะไรกับ boost network นะเพื่อนเนาะเปิดสองอันนี่แต่ก่อนที่เริ่มเกมนั้นเพื่อนนะเพื่อนๆก็เขามาเบิ่งอ่า การตั้งค่าของไอ้ก่อนนะ นี่นอนเพื่อนเนาะเขาโค้งนั่นเพื่อนนะปิดนั่นเพื่อนเงาเปิดเนาะ เอช พี คลิปเปิดเนาะเพื่อนก็อัพตันนี่ไอ้ได้นี่ได้ อ่าอัตรา อัตราเฟรมนั่นเพื่อนนะอัตราเฟรมนี่ก็คือถ้าเพื่อนๆปรับสูงเท่าไหร่มันก็แห้งความละเอียดสูงเท่านั้นแหละก็ภาพมันก็สมุดอะไรก็ดินไว้ดื้นขึ้นนะแต่ถามว่าโทรศัพท์พวกข้างๆเนาะแรมสี่กิกเนาะนี่มี สำคัญนั้นเพื่อนนะแรมสี่กิกนี่ถ้าผู้ใด นินแรมพวกนั้นก็อัพเป็นระดับกลางอะไรเพื่อนบ่ต้องเอาระดับซูเปอร์ระดับสูงนั่นเพื่อนเนาะระดับกลางระดับลื่นไหลนั่นเพื่อนนะก็เอาประมาณนี้เนาะเพื่อนเนาะเอาเอาประมาณระดับสูงนี้ แต่ของผู้ใดแบบโทรศัพท์สาๆเนี่ยเอาประมาณลื่นไหลนั่นเพื่อนนะตัวที่สองนี่เนาะ ประมาณนี้เพื่อนโอเคเนาะส่วนไหนจะเอาสูงมานั่นเพื่อนนะอาจจะเอาซูเปอร์ว่าแต่ก็สูงเนาะเพราะว่าโทรศัพท์ไอ้มันโคตรพ่อโคตรเฮียที่จะเออโคตรพ่อโคตรแม่ที่จะแห้งนั่นเพื่อนนะ <laughs> เขียนนอนเพื่อนไอ้ก็ตั้งค่าประมาณนี้นั่นเพื่อนไปเบิ่งการควบคุมดีกว่าเพื่อนนะการควบคุมเนาะไอ้ก็ อันแรกก็เป็นเร่งเป้าหมายอิสระนั่นเพื่อนเนาะถือบ่วะ อ่าเร่งเป้าหมายอิสระเนาะเพื่อนเนาะ แล้วก็เปอร์เซ็นต์ เอช พี เนาะไอ้ก็เลือกเป็นต่ำที่สุดเนาะแล้วก็โหมดล็อกฮีโร่ไอ้เปิดเนาะและล็อก skill อัจฉริยะไอ้บ่เปิดเนาะเพื่อนเพราะว่ามันจะล็อกหัวไปเลยนะแล้วก็ระบบเลือกเป้าหมายโจมตี basic อัจฉริยะไอ้ก็ปิดไปเนาะเพื่อนเนาะ เลื่อน จุดเล็งบ่ไอ้ก็ปิดเนาะโหมดช่วยเร่งไอ้เปิดเนาะเพื่อนเนาะมันจะช่วยให้เราเร่งเวลาเรากดกด skill พวกแบบพวกเงาพวกอันนั้นนะฮายาบุสะหยังหรือว่าพวกที่ว่าใส่ skill ใกล้ๆอ่ะเรากดตัวนี้เนาะเพื่อนเนาะมันจะเฮ็ดให้ว่าป่ะให้มันซุ่มขึ้นไปเก่าๆอีกเนาะตัวเดียวไอ้เปิดไว้ โอเคนอนเพื่อนงงวะ งงกะ <laughs> พยายามเบิ่งหน่อยบ่ค่อยแบบอธิบายมีสาระหยังโอเคเนาะมาเบิ่ง interface นั่นเพื่อนนะไปเบิ่งเนาะการตั้งค่าของอ้ายนะ ประมาณนี้นั่นเพื่อนนะ เนาะไอ้จะให้เบิ่งเนาะปุ่ม skill หนึ่งนั่นเพื่อนนะไอ้ปรับเซาเก่านะเพื่อนนะสำหรับโทรศัพท์อ้ายโทรศัพท์คนอื่นก็ปรับตามความเหมาะสมเนาะเพื่อนๆก็พยายามปรับให้ปุ่มมันใหญ่ที่สุดนั่นเพื่อนนะใหญ่ที่สุดเท่าที่จะใหญ่ได้นั่นเพื่อนนะ เขียนนั่นเพื่อนปรับประมาณนี้ โอเคเนาะเพื่อนเพราะว่าปั๊บเป็นหยังยังปั๊บใหญ่พวกมันเวลาเขาดินนักขานักหยังมือที่เขากดบางเทีมันก็บ่ถึงนะเพื่อนปุ่มมันหน่อยเนาะแบบเออไอ้แบบมือมือใหญ่เนี่ยแบบ มันก็กดง่ายนะเพื่อนนะเขาปรับใหญ่ขนาดเพื่อนๆควรปรับให้มันใหญ่ขึ้นนะเพื่อนนะ โอเคนั่นเพื่อนนะไอ้ก็ออกก่อนนั้นเพื่อน อือหือออกตัวใดวะ อ่าโอ้โหบ่เห็นมองออกเพื่อนๆจิบพายนะ โอเค โอเคเนาะไอจะออกมองนี่โอเคออกแล้วเพื่อน เขาว่าหุ่มมองออกเนาะอินเทอร์เน็ตเนาะเพื่อนเนาะก็แบบไอ้บอกนะเพื่อนเพื่อนไปเปิด Wi-Fi แล้วก็เปิดอินเทอร์เน็ตลักของตัวเองเนาะแล้วมาเปิดพวกนี้รับรองว่าโคตรพอโคตรแห้งสิจะแห้งเนาะไปเบิ่งว่ามันจะแห้งสำไรนั่นเพื่อนนะโอเคเนาะจะมาร่องดินบาราดมึงนะมือมือนี้เพื่อน ไปนั่นเพื่อนนะเป็นร่องในคลาสสิกนั่นเพื่อนนะบาราดนี่โคตรแห้งเลยนะช่วงนี้เพื่อน โอเคนั่นเพื่อนนั่นก็อยู่ในหน้าเรือกตัวละครมีเทียบร้อยนั่นเพื่อนนะอาจจะมาดินบาราดให้เบิ่งนั่นเองนั่นเพื่อนนะอือหือส่วนก็มีแบบว่าให้สกินแบบในร่องดินนั่นเพื่อนนะสเปลอ่าอีดิทนั่นเพื่อนเนาะ เห็นบอกฮีโร่บาราดมันจะให้ไอดินแบบฟรีนั่นเพื่อนนะไอบริซื้อนะสกินเนี่ยเพื่อนมันให้ดินฟรีนั่นเพื่อนก็ร่องจัดไปเบิ่งนั่นเพื่อนนะ หูซึกว่าแห้งในบาราดส่งเนี่ยเพื่อนมูว่าเป็นยังเนาะพอมาส่งกิจกรรมเพชรเดืองมานี่โตต่างๆนี่อัพขึ้นร้ายเติมนั่นเพื่อนนะเพื่อที่จะขายสกินออกนั่นเพื่อนเนาะแต่บางหือทางไงแบบขอฟาร์มหน่อยบ่นะ โอเคนั่นเพื่อนทางเขาแบบว่าให้ฟาร์มนั่นเพื่อนเดี๋ยวไปเบิ่งกันนะ ไปเริ่มเกมกันดีกว่าเพื่อนไปกันเลย โอเคนั่นเพื่อนนะก็อยู่ในหน้าเริ่มเกมเบิ่งนะเน็ตไอเพื่อนๆโฟกัสเบิ่งนะเห็นบ่เน็ตไอปิงสิบสี่อ่าสิบสามสิบสี่เน็ตเน็ตบ่ายังเพื่อนโคตรแพงเพื่อน <laughs> อ่าผู้ใดที่ว่าใส่เครือข่ายอยู่ในลาวนั่นเพื่อนนะไอ้ก็แนะนำนะยูนิเทลนั่นเพื่อนนะ เน็ตลักเก่านั่นเพื่อนนะเป็นอ่าเป็นเน็ตที่ว่ารับหนึ่งของประเทศลาวเนาะแต่ว่าประเทศไทยกับพยายามหาที่ว่าคนไทยนะกับพยายามหาที่เน็ตเน็ตแรงนั่นเพื่อนนะ ใส่ไฟฟ้าอะไรก็ใส่อินเทอร์เน็ตลักนั่นเพื่อนนะบอกได้ว่าแรงจัดเนาะในการแบบดินฮีโร่ต่างๆเนี่ยแบบโหดเรื่อนแน่นั่นเพื่อนนะแต่ก็จะเน้นเน็ตไลน์กับอะไรเพื่อนโทรศัพท์เพื่อนๆก็ต้องไวไปนำนั่นเพื่อนนะ โทรศัพท์เพื่อนๆบ่ไวก็คือว่าจบเพียวนะเพื่อนๆนะโอ้โหอ่า ตัวนี้มันสิเบิดไว้ พยายามนะเพื่อนเก็บอ่า มาว่าจะไหนมึงว่าจะไหน ว่าจะไหนยองหัวก่อนนะเพื่อนเห็นว่าเน็ตอายนะปิงผลสิบห้าสิบสี่สิบสามแบบบรดเลยนะเพื่อนนะบอกเลยว่าแห้งจัดนะเน็ตอายนะ เอออายก็หูแต่ล้นแล้ววิธีเฮ็ดเน็ตไว้เพื่อนแต่ว่าอายบ่ได้บอกเพื่อนซื่อๆนะอืมผู้ใดมีปัญหากับเน็ตอิหยังเนาะเพื่อนต้องใส่สองเครือข่ายนั่นเพื่อนนะ ใส่ไวไฟอะไรก็ใส่อ่ะอินเทอร์เน็ตรักนั่นเพื่อนนะถ้าเพื่อนๆใส่แต่อินเทอร์เน็ตรักบางที่อัตราเน็ตมันตกเนาะมันก็ตกไปเลยนะแต่ว่าถ้าใส่สองเน็ตจังซี่ก็คือ ตัวหนึ่งมันตกตัวหนึ่งมันจะลึงขึ้นนั่นเพื่อนนะอืมเพื่อนๆลองเอาไปใส่เบิ่งเพื่อนแรงจัดโดดบอกเลยว่าไอ้แนะนำนี่ไหลไหลพ้นแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์นั่นเพื่อนนะแต่ถ้าว่าโทรศัพท์ผู้ใดซ่านะเพื่อนก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเพื่อนนะโทรศัพท์ผู้ใดแบบแรมบ่ถึงสเปคบ่ถึงเนาะ ซี พี ยู บ่ถึงก็ ไปหาหน่วยดีมาดินนะเพื่อนนะ ไปหาเครื่องที่ว่าดินไวดินดื้นมาดินนะเพื่อนนะเป็นพวก iPhone เป็นพวกหยังก็ตามนะเพื่อนนะแต่ของไอ้ใส่ Android นะเพื่อนนะ เพื่อนถามว่าไอ้ใส่รุ่นหยังนั่นเพื่อนไอ้ก็ตอบเลยว่า Redmi แปด ห้า จี นั่นเพื่อนเพื่อนๆน่ะลองไปขนเมืองไหนนั่นเพื่อนนะโอ้โหบอกอันรัดมาใส่หัวมันก่อนอันนี้เนาะเพื่อนเวลาครั้งมันก็ยันเขากำแพงมานะเพื่อน เพื่อเป็นการสโรไว้ก่อนนะเพื่อนเอาตีมึงสองลุมหนึ่งสองลุมหนึ่งว่าจะได้ หืม หืมตันหัวไปบัดหนึ่งเพื่อนอ่ามีคนจะเนียนนั่นเพื่อน เฮ้ยมันเรสเปคโปอยู่ในนั้นเพื่อนว่าจะเรสเปคโปบักโควิด เออเออเออจะจะตายเลยเว้ยโอ้โหว่าตาย เอ้ยมัดเดียวนึงเออตาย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 เอ้ยมันหนีไรสู้เอ้ย ตายแล้วบอกกูปะเนี่ยตายแล้วบอกบักม้าน่ะมาแล้วบักม้าบอกมาเลยเว้ยอ้าย โอ้ยบ่มีไปซอยเพื่อนบ่มีไปซอยเนาะ โอ้โหตายเลยเพื่อนบ่มีไปมาซอยอีกตายในปอมเลยไหม โอเคนอนเริ่มเกมมาใหม่นะเพื่อนนะ ไปเว้ยมาเนี่ยโอ้โหโรเจอร์นะเพื่อนขนาดเดือดไอ้นิดเดียวนึงนั่นเพื่อนอ่าอะไรในการดินบารานั่นเพื่อนไหนก็จะบอกเนาะมันมีสแต็กไงเพื่อนสแต็กไงพยายามนั่นเพื่อนนะ เวลามันคูราแน่นอนเพื่อนมองเนี่ยนะเพื่อนนะ มอง มองก็สไปไว้นะเพื่อนไอ้กับบริมาร์กบอกเนาะ มันจะมีเห็นว่าขึ้นสิบสองเพื่อน มันจะขึ้นเต็มประมาณสหาเนาะสหาโบประมาณเพื่อนสหาแน่นอนนั่นเพื่อนนะ โอเคเนาะเพื่อนเนาะแต่อย่าให้มันคูราวเบิดนั่นเพื่อนคูราวเบิดให้จะกลายเป็นตัวน้อยๆกระจิ้มกระจอยเลยนะเพื่อนนะสำหรับฮีโร่บาราดนะเพื่อนนะโอเคเนาะเบาๆยาวเพื่อนอาจจะไปเปิดเตาดีกว่าเพื่อน ไปไว้มาเนี่ยมาร่องนี้เดี๋ยวเป็นเพื่อนเลยเบิ่งได้นะว่ามันแห้งสำไรเลยก็บวกกับไปในนอกบาราดเนาะ เบิ่งนะสิบสี่เนาะเพื่อนไอ้ดินมือว่าเนี่ยพวกสตรีมเมอร์ยังว่าโอ้ยเน็ตเน็ตเน็ตพี่บ่ายยังไม่แห้งมาเนี่ยโอ้โหมันจะซับบ่ายไป อ่าพยายามเนาะตันมันเข้ากำแพงนั่นเพื่อนตีเนาะเล่งกำแพงบัดหนึ่งนะมันจะตันแบบรุนๆได้นะมันจะตันแบบตันแบบอ่าออกบ่ได้นะเพื่อนโอ้โหตายเลยเพื่อนโอเคนั่นเพื่อนไปเอาอ่าไอ้จ้าสื่อไอเทมต่อไปไอ้เจ้าเป็นเขี้ยวกัดกรอนนั่นเพื่อนนะเฮ็ดให้มันแรนสานั่นเพื่อนเนาะคนมีนะบารานเพื่อนเป็นฮีโร่ มันเป็นฮีโร่ตัวแรนมันที่ว่าแรนสาเนาะมันบ่ได้ไปไหวนะมันไล่ก็บ่ค่อยทันซะนั่นนะเอาโซโร่มาเนาะเฮ็ดให้เขาแลนสาไปเพื่อนประมาณนี้นะ ไปนะเพื่อนนะโอ้โหเราบอกได้ว่าไรขาแบบตอนเนืองไดนะเพื่อนนะ ไอเสียรองเท้าก่อนก็ได้วะ ใช่มีคลิปมีวาไปโอ้โหคลิปวาเอ้ยมีอยู่เว้ย โอ้โหหวานหมูด้วยเพื่อนฮีโร่โรเจอร์เพื่อน
Easy boy, easy.
โอ้โหโรเจอร์นี้เลยเพื่อน <laughs> อ่าโรเจอร์บักมาบ่าบักมาบ่ ไปหาบูโน่เพื่อนบูโน่จะตาย บูโน่จะตายเลยหำรา เฟนนี่มันจะเรียนเนียนวาร์ปกูวะ ไปไว้จังไดเฟนนี่มันเนียนวาร์ปนั่นเพื่อนนะเห็นปะมันเต็มประมาณสักหานั่นเพื่อนนะ ถ้าขีดนี้มันเบิดแต่บ้างนะเพื่อนมันจะโตแบบพร้อมลงทันทีนะเพื่อนเพราะว่ามันบริเบตมันบริแหลกเขานะเพื่อนนะพยายามมันแหลกเขาที่สุดนะโตไดโนเสาร์เพื่อนพยายามให้มันกินข้าวนะเพื่อนนะ ถ้ามันบริกินเขามันก็จะพร้อมลงทันทีเลยนะเพื่อน อ่าโอเคเนาะไอไอเทมต่อไปจะออกเป็นเขี้ยวกัดกรนั่นเพื่อนนะลองไปไรขาเบิ่งมันจะขาได้บ่เออเซเวอร์ ไปไปรอเบิ่งเรา test ในโหมดคลาสสิกนะเพื่อนมาเนี่ยนะ มา test เนี่ยแต่ก็ test บาราดด้วยโอ้โหแบบนี้ว่าจะไหนนั้นเพื่อนบักใจนะเพื่อนนี่เนาะลิงตันมันเข้ากำแพงนี่สินะเพื่อนนะบอกเลยดึง skill โอ้ยมี flicker เพื่อนโอ้โหผ่านได้เพื่อนเกมเนี่ย พลาดได้ไงอ่ะ เฮ้ยเซเวอร์คือบรอกว่ะ เซเวอร์บรอกหัวสามเพื่อน เรียบร้อยมันนี้ระบคำราอย่าเป็นไรมันถอน เนาะอายานบ่ยานยังยานเดี๋ยวบ่มีคลิปนะดินบาดานเพื่อนพยายามเนาะคลิปเมียงกับพยายามเรียไปก่อนดูดไปก่อนนะเพื่อนนะ ไปโอ้โหตายบนทีมกูหมังเอ้ย ว่าจะไหนว่าจะไหนฮะ อ้าวโซโลไว้โซโลไว้ตันไว้เรียบร้อยเนี่ยนี่เพื่อนร็อกเขากำแพงโอ้โห โอ้โหมาแบบโอ้โหอุ้ยบอกเลยว่าเจ็บเจ็บอ้าวโอ้โหเกือบตายเว้ย เอ้ยมาบ้าไม่นะมาพี่บ้าเนี่ยตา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 ยเดียวตายเดียวสู้เอ้ยตายเดียว โอ้โหโดดเข้ามาแบบนี้ได้ว่าเออนี่มึงเซเวอร์ร็อกหัวมึงเจอมึงนะ ฮาวฮาว <laughs> เดี๋ยวตัดสดตอนเกิดไปดีกว่าเพื่อน ไปไว้เกิดขึ้นมาเลยเว้ยไอ้พวกค่อยเลยสอนเทคนิคการแบบว่าใส่ skill อย่างนั้นเพื่อนนะแบบว่าคือสองเงินเดือนนะเขามาแบบว่าอะไรก็สอนอะไรจังสันจังสีไอ้เขามารินด้วยนะเพื่อนนะเออไอ้ ไอ้มารินเลยนะฮีโร่ตัวตัวไอ้โมเมนต์คอยสิแบบว่าไปแอบรินน้ำสองอื่นนะเพื่อนนะ จับมาเลยก็ดินเลยเลยเพื่อนดินได้คลาสสิกเลยมาอ่า มีแต่ว่าเทคนิคการเล่นเกมสำคัญนะเพื่อนนะเพื่อนตอนไหนไปเบิ่งนะเพื่อนเนาะการเดินเกมมันต่างกันนะเพื่อนก็ฮอริน โอ้โหโอ้โห โอ้โหว่าจะไหนว่าจะไหนมึงว่าจะไหน skill วัดแนวเนี้ย เหยียบร้อยเหยียบร้อยน้ำดาโอเคหน่อยอะไรเคี่ยวกัดกรอนนะนั่นเพื่อนนะ ไอเทมต่อไปบอกเลยว่ามันมีอ่าตัวอะไรเนี่ยตัวนานาเนี่ยจะออกเป็นตัวนี้ไว้ อ่าพยายามเนาะเห็นว่าอ่ามันจะโตหน่อยลงทันทีนะเพื่อนนะแต่คลิปมันเวิร์ดจากโตนะ พยายามเก็บไว้ซะหาเนาะโอ้โหคลิปเบิร์ดแน่เนี่ยเพื่อนบอกเลยว่าพร้อมจิบพายเพื่อน บอกเลยว่าเป็นจอยได้นะเป็นบักจอยได้นะนะเพื่อนนะ โอ้โหอันรัดเพื่อนอันรัดอันรัดมาตีรูดสแต็กไปวัดหนึ่งเว้ย โอ้โหเรียบร้อยเซเวอร์เฮ้ยมึงเอาว่ะ อื้อหือบักบักมาพี่บ้าเลยแม่งมาเบิ่งมาเกาบอกเกาบอกมึงไรกูมึง ไรกูไรเถื่อแล้วมึงไรกูสุดปลอมแล้วมึงนี่นะ สุ่มบอมันมีการสุ่มมันเกิดขึ้นบอได้จังไร หิวอยู่นะกูบอกว่าหิวอยู่โอ้โหโอ้โหโควิด บักโควิดบักโควิดสู บักโควิด เอามันโกนบักโควิดเอาตีอันรัดอันรัดว่าจังไหนบอกใจบอกใจก็บักโควิดมึงเจอ เออเออเออมามาเข้ามา เข้ามาเลยนะจ๊ะโอ้ยเกือบตายหำราเอ้ย โอ้โหตายได้เพื่อนตายได้ทีมาเพื่อน เห็นบ่ไหวนะเพื่อนๆเน็ตไอ้บ่ได้แดกเห็นบ่ภาพไอ้แบบโคตร smooth เลยเพื่อนไอ้เฮ็ดคลิปทุกคลิป เพราะว่าบางคลิปไอ้เน็ตไอ้มันค้างเพราะยังเพื่อนหูบ่เพราะว่าไอ้บ่ได้ใส่เน็ตสองอันนะบางทีเงินเน็ตไอ้มันเบิดเนาะเพราะไอ้ก็ได้ใส่แต่ Wi-Fi เฮือนนั่นเพื่อนนะ อืมสนั่นนะผู้ใดมี Wi-Fi เฮือนบ่ว่าจะเป็นจะ Wi-Fi เฮือนเนาะผู้ใดที่มี Wi-Fi เนาะเพื่อนเนาะสามารถเอามาเชื่อมได้นะเพื่อนนะแชร์จากเครื่องนึงได้ก็อ่าเชื่อมจากเครื่องนึงเนาะบอกได้ว่าแห้งจัดเนาะสำหรับแบบว่าใส่ซองเน็ตนั่นเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนๆอินกับหมู่ก็สามารถเชื่อมกันได้นะ Wi-Fi นั้นเพื่อนแลกเปลี่ยนกันเชื่อมนะแต่บ่ฮู้ว่าเวลาครับ เขาเชื่อม Wi-Fi นี่เน็ตมันจะปิด auto บ่ไอ้ก็บ่แน่ใจนะเพื่อนเพื่อนก็ไปลองไปเบิ่งก็แล้วกันนั่นเพื่อนนะ เออแต่ว่าไอ้ใส่เชื่อม Wi-Fi เฮือนนั่นเพื่อนตอนนี้มี Wi-Fi เนาะเพื่อนเนาะเครื่องนึง ไปไว้มาเนี่ยเว้ย ว้าจะไหนมึง โอ้โหโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวโดดนี้เพื่อน เออไรไรได้ ได้ โอ้ยได้พี่บ่ายังเล่งขึ้นมาโอ้ยนี่มึงเจอ <laughs> เตะโตแต่อันวะ <laughs> ตายไปสิครับผมหำเอ้ยเฮ้ยถอยกันด้วย โอ้โหมันเอาว่ะมันเอาว่ะเอาว่ะโอ้โหอันรัดล็อกอันรัดล็อกสู้อันรัดล็อกคอเลยเว้ย อันรัดล็อกคอเลยโอ้มันมาแบบไหนได้วะอันรัดนะโอ้โหนี่นอนเพื่อนพยายามแล้วรีดของกำแพงเนี่ยนะเพื่อนมันจะติงโตบไหลนะโอ้โหฟิกเกอร์นี้นะ เออมามา ว่าอย่างว่าอย่างไรว่าอย่างไรเอ้ยมาหนึ่งบยานมาหนึ่งบยานยานแต่มาสองบอกเลยว่ายานแต่มาสอง <laughs> ฮ่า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 ตายไปอีกแล้วสูเอ้ยตายไปอีกแล้ว โอ้ยบอกเลยว่าทนิดแรงนั่นเพื่อนนะดินตัวยังกับแบบว่าโอกาสชนะเอาสูงอ่ะง่ายๆสั้นเพื่อน เนาะเพราะว่าเขาแบบบริกอไปขึ้นนะไอเทมต่อไปไอจะออกเป็นก็เกิดแกล้วกันเพื่อน อย่าลืมนอนเพื่อนนอนนี่นอนเพื่อนเกี่ยวกัดก้อนนะอย่าลืมออกนะเพื่อนสำหรับฮีโร่บาลานั้นเพื่อนตรงไหนออกนั้นเพื่อนโอ้โหแต่ว่าคือไปตายเบิดเว้ยคือไปตายเบิดเว้ยพวกนี้เว้ย พวกขี้กากตั้งร้ายเนี่ยเอาหลอดนั้นเพื่อนนะบ่ต้องสนใจมัน ให้มันตายไปซะเลยทีมเรา ไปไว้สิบนาทีไอ้พยายามจบประมาณสิบสี่นาทีนะเพื่อนเพราะว่าเน็ตอ่าเพราะว่าคลิปไอ้จะร่นนะถ้าไอ้ไปจบไว้นะอย่ามึงอย่าวับแรงเอาไปเลยเว้ยเฮ้ยว้านะมึงวับแรงเอาไปมันหยาดอยู่มันหยาดมาหายังอยู่กูเห็นเป็นตัวตัวแรกคลิปตัวหนึ่งอย่างดึงเบิงดึงเบิงเพื่อเจอตัวรุดตัวไรมาอย่างไปเว้ยไปรอวังโอ้โหว่าด่านนี่ไอ้บุญานนี่ไอ้ยันได้ว่ามันบ่มีคลิปยังมานะเพื่อนนะมาอย่างนั้นมึงโรเจอร์มึงโอ้โหพร้อมบวกได้เลยนะเลือดพวกมันสนิทนะไอ้บอกด้วยพร้อมบวกไร่ต่อเนื่องนะเพื่อนโอ้ยเอ้ยพยายามเพื่อนเขาไฟจังหวะสองเนาะจังหวะหนึ่งหนาจะบ่ทันไหนวะโอ้โหคลิปเออพยายามดูดคลิปไปนั้นเพื่อนบาราเนาะอย่าให้คลิปมันเบิดจากโตมันนั่นเพื่อนนะอย่าหาซิอย่าให้สแต็กมันนี่คูราวเบิดนะเสาหารเพื่อนให้มันเต็มมีสีได้เพื่อนโตมันจะน้ำมันจะทนนั่นเพื่อนนะทั้งทนได้ก็ตั้งแรงนั่นเพื่อนนะไปไว้มาไหนไปไปเราะเบิ่งนั่นเพื่อนนะบักไรมันจะเกาบักไรมันจะหาวบักไรจะโดดออกมามีบอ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 อายอายมีบออายมีบอโอ้โหจะตายเพื่อนก็คือแห้งแต่ว่าโอ้โหสมาธิออกมาเนี่ยบอกเลยว่าจิบหายมาแน่เพื่อนที่มาเนี่ยอ่าว่าจะได้ว่าจะได้โอ้โหโอ้โหโอ้โหเฟนนี่เขาไปเลยเพื่อนจิบหายเลยเอ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยมึงเรียบร้อยนะมึงเรียบร้อยนะมึงโอ้โหโอ้โหตายเบิดเพื่อนโอ้โหตายเบิดได้เอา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 ตายเบิดมึง <laughs> เออไปตายเจ็ดตัวนะเพื่อนนะเฮ้ยไอ้ว่าแห้งนะบาราดเพื่อนส่วนนี้มันอัพใหม่เนาะเพื่อนเนาะบอกได้ว่าเพื่อนๆควรนะว่าดินนะกิโลบาราดนะเป็นตัวหนึ่งที่ว่าบัฟลาเมดถึงนึกกันได้ว่านะมันติดมันเป็นตัวหนึ่งที่ว่าติดเวต้าเนาะสำหรับฮีโร่ตัวไหนนั่นเพื่อนโอ้โหไพ่ได เอ็ม วี พี เอ๊ะบ่ได้ เอ็ม วี พี ก็ยังหัวมันมาเทสอยู่ในนี้สิเว้ยเขียนนั่นเพื่อนก็จบไปเลยเนาะสำหรับฮีโร่บาราดนั่นเพื่อนไอเทมประมาณนี้นั่นเพื่อนเห็นบ่เพื่อนก็เบิ่งไหลนะเดี๋ยวไปเบิ่งใหม่นั่นเพื่อนเนาะย่านเพื่อนบ่ได้เข้าใจเว้ยอ่ะไออธิบายให้ฟังนะมาเสื่อมตรงนี้นั่นเพื่อนเสื่อมไฟฟ้าเนาะเพื่อนก็สิหูเนาะเสื่อมไฟฟ้าแล้วก็เปิดเน็ตลักของตัวเองไว้แล้วก็มาเปิดหมองนี้นะสองอันนี่เปิดให้มันเต็มหมดเลยถ้าโทรศัพท์ผู้ใดไวนะถ้าโทรศัพท์ผู้ใดแบบว่าเอ้ยยังแบบว่ามันค้างมันมันค้างมาแต่หล่นโทรศัพท์มันบ่ลื่นมันบ่ไหวอันเพื่อนๆก็ควรไปหาซื้อหน่วยที่มันไม่ไหวมาแล้วก็มาอัพให้เน็ตเออมามาซื้อเน็ตใส่สองอันแล้วก็เปิดตัวนี้รับรองว่าไวเออประมาณน่ะควรซื้อเพื่อนๆไปเบิ่งหน่อยยังแน่เพื่อนนะไอ้ก็ซอยได้แต่เรื่องเน็ตไวนะเรื่องโทรศัพท์ไวไอ้ก็ซอยบ่ได้เนาะตัวนี้เพื่อน <laughs> หามันคือน้ำโทรศัพท์คนด้วยกันเออประมาณนี้แหละไอ้ตังเนาะแต่ก็มียังอยู่วะมีอีกนั่นเพื่อนนะมีอันนึงเนาะตรวจตรวจสอบเครือข่ายเออตัวนี้ก็สำคัญนั่นเพื่อนนะเพื่อนๆก่อนที่เขามาดินเกมนะเพื่อนนะมากดตรวจสอบหมดนี้ก่อนนั่นเพื่อนนะ ในการตรวจสอบทรัพยากรหมองนี่เนาะเพื่อนกดให้มันเบิดโลดหมองนี่มันมีหยังให้กดกดเบิดแถวนี้นะเพื่อนเห็นบ่ตรวจสอบเครือข่ายเนาะเพื่อนนะ เข้ามาหมองนี้ได้เพื่อน ได้กดเดือนเบิ่งเดือนเบิ่งได้ก็กดมันเบิดมีหยังกดให้มันกดเบิดโลดแถวหมองนี่มันจะเฮ็ดให้เน็ตเฮาไวขึ้นทันทีเลยโอเคเนาะคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆมักก็อย่าลืมนะเพื่อนนะกดไลค์กดติดตามให้อ้ายเนี่ยเพื่อนเพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปให้เพื่อนได้เบิ่งนะโอเคเนาะสำหรับคลิปนี้อ้ายก็จะจบไปก่อนนะเพื่อนนะไปแล้วนะเพื่อนบ๊ายบาย